ท้องผูกมาก เบ่งจนเหนื่อย เจ็บไปหมด ใครเป็นแบบนี้บ่อยๆ ระวังมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วรู้กันหรือเปล่าว่าคนไทยอ่ะเป็นมะเร็งลำไส้กันเยอะมากๆ เป็นอันดับสี่รองจากมะเร็งตับ มะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งเต้านม อันดับสี่คือมะเร็งลำไส้นะ แล้วสาเหตุการเกิดมะเร็งลำไส้ง่ายๆเลยก็คือเกิดจากท้องผูกนี่แหละค่ะ ท้องผูกเรื้อรังยาวนานทำให้สะสมกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้ ทีนี้คำถามก็คือแบบไหนล่ะที่เรียกว่าท้องผูกเรื้อรัง ท้องผูกเรื้อรังมีนิยามแบบนี้ค่ะ ก็คือมีอาการถ่ายน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะ แล้วก็ทุกครั้งที่ถ่ายเนี่ยอืดจะเป็นก้อนแข็งๆ บางคนเป็นเม็ดเล็กๆก็มี ต้องใช้แรงเบ่งทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ แล้วก็เข้าห้องน้ำนานมากๆ เข้าแต่ละครั้งก็คือเจ็บ เจ็บมากๆเลยบางคนมีอาการท้องอืดท้องแน่น แม้กระทั่งจะถ่ายเสร็จแล้วอะค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าอืดไม่สุด ถ่ายไม่สุดอยู่ตลอดเวลา ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม อย่าง และเป็นนานกว่า สาม เดือนนะ แสดงว่าใช่ค่ะ คุณเข้าเกณฑ์ท้องผูกเรื้อรัง ต้องรีบรักษานะ อย่าให้มันลุกลามกลายเป็นมะเร็งนะคะ สาเหตุแรกของการท้องผูกค่ะ ก็คือเราอะกินอาหารที่เป็นกากใยน้อย หรือแม้กระทั่งแบบว่าในคนที่ฟันไม่ดีอย่างผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่จะเคี้ยวให้ละเอียดอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ ผักผลไม้ที่มันแข็งๆเนี้ยค่ะ ก็คือทานไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะ ไฟเบอร์ หรือว่ากากใยก็อาจจะอยู่ในสิ่งที่มันจำเป็นต้องเคี้ยวอะค่ะ นี่ก็ทำให้มีปัญหาท้องผูกตามมาได้ ข้อสองก็คือดื่มน้ำน้อย การดื่มน้ำน้อยก็มีผลทำให้ท้องผูกค่ะ เพราะร่างกายก็คือไปดูดเก็บกับน้ำที่ลำไส้ใหญ่เยอะ ข้อสามก็คือมักจะเกิดในคนที่นั่งทำงานนานๆ ตั้งแต่เช้าจนเย็น แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงไม่ได้ลุกเลย แล้วก็ขาดการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะ ทำให้กระตุ้นให้เกิดการบีบตัวของลำไส้ที่ดี ทำให้ไม่ท้องผูกค่ะ สังเกตว่าถ้าใครกลับมาออกกำลังกายอ่ะ อาการท้องผูกจะหายไปได้ดีมากๆเลย แต่ถ้าใครที่ท้องผูกบ่อยๆ แนะนำให้รีบรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะ ตัวแรกที่ใช้แล้วก็ได้ผลดีก็คือในแง่ของยาสวน ตัวนี้ข้างในเป็นแค่น้ำเกลือธรรมดานะ ไม่ต้องตกใจนะ บางคนจะกลัวว่ามันจะเจ็บหรือเปล่า มันไม่เจ็บนะคะ ก็คือแค่บิดปลายสอดเข้าไปแล้วก็บีบให้สุดแค่นั้นเอง เห็นผลเร็วมาก จะบอกว่า บีบเข้าไปแล้วต้องกั้นไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะออกมาเลย ถ้าเกิดไม่กั้นไว้กลุ่มที่สองก็คือเพิ่มการบีบตัวของลำไส้นะ เป็นกลุ่มพวกมะขามแขก แล้วก็เม็ดเหลืองในตำนานนะ แล้วก็มีกลุ่มใหม่ๆนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยให้การบีบตัวของลำไส้ ข้อเสียก็คือใช้นานๆลำไส้ขี้เกียจได้นะ กลุ่มที่สามค่ะ เป็นตัวที่เพิ่มให้ลำไส้อ่อนตัวนะคะ คือแลคตูโลส ตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัย ใช้ได้ทั้งในเด็กทารกแล้วก็คนชรา กลุ่มสุดท้ายค่ะ ไฟเบอร์เพิ่มกากใยให้ลำไส้ หลังๆก็มีพัฒนาเพิ่มพรีไบโอติกเข้า